สิ่งที่คาดหวังจากการแสดง Victoria's Secret Fashion Show ของ Lisa นะครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะครับ ก็มาเจอกันอีกสักคลิปนะครับกับ Victoria's Secret นะฮะ เป็นข่าวที่ทุกคนทราบกันดีแล้วแหละว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ ซึ่งมุมมองวันนี้ที่แอดเอามานำเสนอนะครับ ก็มาจากสื่อเกานะฮะ นั่นก็คือโคเรียบูนั่นเองนะครับ เดี๋ยวแอดจะลองอ่านให้ฟังว่าทางด้านสื่อเกาเนี่ยมีความเห็นอะไรยังไงนะฮะ เกี่ยวกับการที่น้องจะไปขึ้นโชว์ที่ Victoria's Secret นะฮะ โดยแอดจะเอาคำพูดของเขาเนี่ยมาพูดให้ฟังเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันท้ายคลิปว่าต้องรู้สึกยังไงแล้วก็มีความเห็นยังไงนะครับ อะไรประมาณนั้นเนาะ ซึ่งทางด้านโคเรบูเนี่ยก็เกริ่นมาก่อนนะครับว่างานโชว์ของ Victoria's Secret เนี่ยต้องหยุดจัดไปชั่วคราวหลังจากงานปี สองพันสิบเก้า นะครับ ด้วยเหตุผลบางประการนะครับ รวมถึงการถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับ ซึ่งเขาก็บอกนะครับว่างานเนี่ยมันไม่ได้ถูกปรับปรุงเนื้อหาตัวงานให้มันดูทันสมัยนะครับ ขาดความหลากหลายนะครับ ทางด้านของหุ่นของนางแบบอะไรประมาณนั้นเนาะ แล้วก็เขาบอกว่าเครื่องแต่งกายเนี่ยมันไม่ค่อยเหมาะสมกับทางวัฒนธรรมนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องของ Victoria's Secret นะครับ ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เอาไว้ก่อนหน้านี้เมื่อหลายปีก่อนนะครับ แล้วทางด้านโคเดบูเนี่ยก็บอกว่าการแสดงของลิซ่าเนี่ยไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจเลย เพราะว่าน้องเนี่ยพยายามจะผลักดันขอบเขตความสามารถของน้องเนี่ยอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วเนาะ เขาบอกว่าอันนี้แอดเอาคำพูดของเขามาเลยนะ เขาบอกว่าลิซ่าเนี่ยเคยสวมชุดแบบชุดชั้นในมาแล้ว ซึ่งทำให้นึกถึงการแสดงของเธอที่ Crazy Horse Cabaret นั่นเองนะครับ ก็ใช้คำพูดค่อนข้างจะตรงมากๆนะครับ เขาบอกว่าในงาน Victoria's Secret ที่ผ่านมาเนี่ยนักร้องนะครับจะยืนร้องเพลงบนรันเวย์นะ ในขณะที่มีนางแบบเนี่ยเดินผ่านไปแล้วก็ผ่านมานะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องราวโดยย่อนะ แอดก็พยายามจะมองให้เป็นกลางนะครับ ซึ่งในส่วนของ Victoria's Secret เนี่ยก็เคยถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างนั้นจริงๆอะเนาะ ซึ่งเขาก็มีการเขียนปิดข้างล่างไว้นะครับ บอกว่าเราเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยโคเดบูเนี่ยมีความคาดหวังนะครับว่าจะได้เห็นลิซ่าเนี่ยแสดงเพลงที่เซ็กซี่แล้วก็ใกล้ชิดกับนางแบบชื่อดังระดับโลกในฐานะหนึ่งในสามศิลปินลิซ่าเนี่ยน่าจะได้รับโอกาสแสดงเพลงเดี่ยวชุดใหม่ของเธอแล้วก็เพลงอื่นๆด้วยเช่นกันนะครับอ่ะก็ที่อ่านมาทั้งหมดนะครับ ก็คือเขาเขาคาดหวังว่าจะได้เห็นน้องกับนางแบบระดับโลกอะไรก็ว่ากันไปที่พูดไปเมื่อกี้เนาะ แต่แอดแอบคิดว่าไม่รู้ว่าแอดอคติหรือเปล่านะ เหมือนเขาพยายามจะดึงว่าวิกตอเรียเนี่ยเคยถูกวิพากษ์วิจารณ์ยังไง แล้วก็พยายามพูดว่าลิซ่าเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่นะ น้องก็เคยโชว์แบบฮอตฮอตเซ็กซี่แบบนี้มาแล้วที่ Crazy Horse อะไรแบบนี้ เออแอดอาจจะคิดมากเกินไปพอเป็นสื่อเกาอะนะก็น่าจะเป็นแบบนั้นมั้งครับใครมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันไว้หน่อยละกันเนาะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็เก็บมาฝากกันกับความเคลื่อนไหวของสื่อเกาหลีนะฮะเพราะว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนนะครับในมุมมองของสื่อเกาหลีเนาะว่าไอดอลคนนึงเนี่ยจะไปทำการแสดงแบบนี้แบบนั้นที่มันเซ็กซี่เนี่ยเขาก็จะมีการเคลื่อนไหวออกมาพูดอะไรประมาณนี้นะครับแอดก็เลยหยิบมาอัปเดตเล่าให้ฟังกันนะครับแต่ส่วนตัวแอดคิดว่าก็เฉยๆนะครับเพราะว่าน้องเนี่ยก็ต้องพูดซ้ำอีกทีว่าไปไกลกว่าคำว่าไอดอลทั่วไปแล้วนะครับน้องคือแบบดาราชั้นนำของโลกแล้วเพราะฉะนั้นการไปร่วมงานระดับตำนานแบบนี้แอดว่าก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับเป็นเรื่องดีซะอีกที่เราจะได้เห็นน้องในบทบาทที่มันโอ้โหว้าวมากขึ้นกับในเวทีระดับโลกที่จะจารึกชื่อน้องไว้อะไรแบบนี้นะอ่ะมีอะไรก็คอมเมนต์กันไว้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม